พี่น้องเอ๋ย อันเขาไม่ป่ามันนั่นความกระสันบ่มีทอ ตาเว้นจอลงไปไม่ ขุนสร้างได้แม่นลำมองสาแล้วพี่น้องเอ๋ย
แล้วว่าโอ้นอ มีผัวสองนอเสียงนี้ประเพณีเพิ่นบอกกล่าวผิดหิดของผู้เฒ่าเฮานี่อังมโน และใจหนึ่งยังเอาคุณแผนพี่อยู่ทางไกล เออเออเออ แล้วผู้ดูแลบ่ห่างหาย ให้บนอยู่คือคุณสาง วันห้องนางได้นอนเออกุมเออ
ละมอละสุมในใจนั้นอย่าให้มันมามังที อันเงินทองขุนสร้างนี้ สิดูแลข้างหน้าให้เรื่องลาง อย่าสิมองแม่วันทอง โอ้ย คนงาม อาย นี่แม่วันทองจ้าแม่วันทองจ้า
ว่าจังได
เอายิ้ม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  ให้พี่แน่ที่รักของสาย
พี่สร้างจ้า
จ้า
พี่สร้างหูบอ ตั้งแต่วันทองมาอยู่กับพี่สร้างน่ะ วันทอง มีความสุขหลายหลายด้วยจ้าพี่สร้างจ้า
อิลีประจำแม่วันทอง
แม่ละจ้าพี่สร้างแต่ว่า วันทองก็ยอมรับว่าวันทองน่ะยังลืมพี่แผนบ่ได้แต่ก็บ่เป็นหยัง จังใดจังใดพี่แผนมันก็ได้ตายไปแล้วล่ะ เออ แต่วันทองก็ยอมรับว่าวันทองน่ะ ยังลืมพี่พายแก้วบ่ได้ แต่ก็บ่เป็นหยัง จังใดพี่พายแก้วน่ะเพิ่นก็ได้ตายไปแล้ว ตอนนี้น่ะชีวิตวันทองก็มีความสุขที่สุดแล้วจ้ะพี่สร้าง
แม่วันทองจ้า แม่วันทองรู้บ่ว่าพี่สร้างเนี่ย รอคำนี้เนี่ยมาโดน พี่สร้างเนี่ยชื่นใจเหลือเกิน
อ่ะเฮ้ย
มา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  ไม่พี่สร้างกอดไม่พี่สร้างจุ๊บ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 เนี่ยเลย
อันนี้กระไดจะเป็นบ่เก่งใจ สร้างน้อยจะเป็นบ่เก่งใจสร้างใหญ่คักสา อันนี้ก็คือกัน มาที่แรกว่าสาร สร้างเขาความนั้นความนี้ ปัดพ่อเขา ตอกจัดให้เจ้าของสองดอกเท่านั้นล่ะ ติดเขาแหลงแต่งอยู่เอ้ย
แม่นม แม่นมน่ะบ่หูจักบ่บอกความมีแห้งน่ะ มันบ่ป่านี่ผู้ใดได้แม่นม มันบ่เจ้าผีสางจ๋า
แม่นแล้วจ้าแม่วันทองจ้าแม่วันทองจ้า โอ้
วันทอง วันทอง วันทองจ้า
แม่นม
พี่แผนมาแล้วจ้า อยู่บ่นอวันทอง วันทองจ้า
แม่นม เดี๋ยววันทองน่ะไปเบิ่งจักคราวเด้อแม่นมเด้อ
วันทองจ้า
โอ๊ย
วันทอง
ไปมากแม่นม
พี่พายแก้วโอ๊ย เป็นวิญญาณมาดิพี่พายแก้ว
พี่ พี่บ่ได้ซื้อไพ่เกียร์อะไรเดวันทอง พี่ได้เลื่อนตำแหน่ง เป็นพี่คุณแผนละเด้
อีนี่บอกพี่พายอีนี่บอกพี่พายแก้ว
แม่นแล้ว นี่วันทอง
พี่พายแก้ว
พี่บ่ได้ซื้อคุณพี่บ่ได้ซื้อไพ่แก้วละเด้ พี่น่ะไปลบชนะ จนได้เลื่อน
จนเรื่องยศ
จนได้เลื่อนยศเป็นคุณแผนคุณนี้
อีหลีบอกพี่ขุนแผน วันทองน่ะดีใจไล่ไหลได้พี่ขุนแผนแต่ว่า
แต่ว่าอย่าง
ขุนสร้างน่ะคือบอกวันทองว่าพี่ขุนแผนน่ะตายในสนามรบเลยได้พี่ขุนแผน
ฮะ ตายในสนามรบ
แมน
อย่างวะ
แล้วขุนสร้างน่ะก็เอากระดูกไม้วันทองบังน้ำได้พี่แผน มันเป็นความจริงว่าพี่แผน
ฮะ
เออเออเป็นยานไหมอะนะ
อย่างวะ
อีหลีได้พี่แผนขุนสร้างน่ะ ขุนสร้างน่ะบอกวันทองว่าพี่แผนน่ะตายในสนามรบแล้วได้พี่แผน
ตายในสนามรบ
แมน
มันเดือดมันเกิดเรื่องอย่างขึ้น
พี่แผนแต่ว่าขุนสร้างน่ะบอกวันทองว่าพี่แผนน่ะตายในสนามรบแล้วได้พี่แผน
ฮะ ตายในสนามรบ
โอ้
แม่
นี่แม่วันทองจ้าแม่วันทองจ้าอย่าไปใกล้มันนะอันนั้นมันไม่ได้จ้าแบบไพ่แก้วนี่แม่วันทอง
ขุนสร้างออกไปก่อนนะ พี่แผน
จ้ะ
พี่แผนมาหอนไม่เมื่อยน่ะพี่แผนน่ะเข้ามาในบ้านเฮาก่อนแล้วพี่แผนแล้ว
อ่ะอ่ะวันทองเดี๋ยวก่อน อ่า พี่แผนพี่ขุนแผนมีเรื่องสิบอก
เอาเรื่องเอียงแล้วพี่คุณแผน
อ่า พี่ขุนแผนบ่ได้มาผู้เดียว
เอา แล้วพี่แผนมากับใครล่ะ
วันทองรอจะดีก่อนเด้อ
ไม่รู้
รอแป๊บนึงนะ
ว่าแม่นพี่แผนน่ะพาโมพาพวกมานั่งบ่ไม่น้ม แม่ ตายจริงเลยนี่แม่น้มโตเป็นเป็นเลยนี่แม่น้ม
วันทองจ๋า
เอ้าพี่แผน นี่ ผู้หญิงหน้าบ้านๆคนนี้เป็นไผกันนะพี่แผน
เออเออผู้หญิงคนนี้ก็ก็คือ ลาวทอง
ลาวทอง
เออ เป็นเป็นเป็น เป็นเมียอีกคนหนึ่งของพี่ขุนแผน
พี่แผน พี่แผนให้จะสิกับเราทองนี่จะเป็นพี่แผน นี่
ลาวทอง
อีผู้หญิงหน้าด้าน มังหนาเนี่ย หน้าแหล่ๆก็แง่แต่เสียมีแล้วไหมเนาะ สวยเด็กของฉันฉันสิบวาจะคำเลยนะ นี่หล่อน หล่อนหูบ่นี่ว่าฉันน่ะเป็นไผ
ไม่รู้แล้วก็ไม่ทราบจ้ะ แต่ที่รู้ๆเนี่ย พี่แผนคือผัว
นี่อีผู้หญิงหน้าด้าน นี่อีผู้หญิงหน้าด้านไล่ยางอาย เพีย เมียพี่คุณแผนตัวจริงไว้
โอ้แม่วันทองจ๋าแล้วพี่สร้างแล้วจ้าแม่วันทองพี่สร้างไปใส่แล้วจ้า
บางคุณนะไปไกลๆตีนกูเลยนะ พี่แผน อีผู้หญิงหน้าด้าน กลับมากับผัวกูเลยจังไง
แม่วันทองจ๋าแม่วันทอง
ลบ
เจ็บตรงไหนบ้างไหมจ๊ะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะวันทอง พี่บนนึกเลยว่า วันทองจะเป็น คนใดความคิดปานนี้ บัก บักคุณสร้าง บักหัวลาน บักทองไง มันก็เป็นสู่ของวันทองอีกคนแม่นบ่
พี่แผน ผู้ใดกันแน่ล่ะที่ไม่สู้ก่อนนะฮะ ก็ได้ ถ้าพี่แผนน่ะ บอกมาแบบนี้นะ วันทองน่ะ ก็ได้ ถ้าพี่แผนบอกมาแบบนี้นะพี่แผนน่ะก็เฝ้าเอาผู้หญิงของพี่แผนน่ะกลับไปเลย วันทองน่ะก็สิอยู่กับขุนสร้างนี่ล่ะ
นี่ก็แผน บอกกูให้ กูสิบอกมึงรู้ไว้นะ ว่าแม่บันทองคือเมียของกูเอ้ย และอีกอย่างนึง มึงเบิ่งมึงมึง หัวละล้านของกูเนี่ยแม่วันทองจูบเศร้าจูบแล้วไงนะบักแผน
ก็ได้ มึงสิได้เห็นดีกันกับกู วันทอง ก็สั้นน่ะ พี่สิพาเราท้องไปอยู่บ้านพี่
ฝากไปเดี๋ยวนี้เลยพี่ขุนแผน วันทองไม่อยากเห็นหน้า
ไปนะพี่แผน
และอีวันทองอีโซซาสิขาแม่นอมันตาย มึงอย่าสาธยายในเรื่องเราว่ามีสู่ หัวมีผัวแล้วขุนแผนชายดอกมาก่อน สู่ต้องตายแน่นอน บักขุนสั่งสัวสาอย่ามาเว้า ดอกกาวหยังเอ้ยเด้นอ โอ้ย บ่ยังเออเออเออเท
ฝ่าไปเลยพี่แผน
ไปคิวคิวไหลเลยคิวคิวไป ไม่ต้องมาเหยียบบ้านหลังนี้อีก พยายามย้ำนะลูก